การเริ่มต้นใหม่ของคุณในปีนี้จะเป็นยังไง จากคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่เล่าเรื่องกันนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยนี่คือพลังงานรวมค่ะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ เดี๋ยวเรามาลุ้นในคำตอบของไพ่เล่าเรื่องกันนะคะว่า การเริ่มต้นใหม่ของคุณในปีนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในเวลานี้ทำไมคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ทำไมคุณอยากจะหลุดพ้นจากสิ่งเดิมๆ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่สำรับนี้นะคะ ตอบใน part ปัจจุบันแล้วก็เช็คพลังงานของคนที่เข้ามาดูนะคะ ใบแรกเห็นไหมคะ มันขึ้นเด็กถือถ้วย มันเหมือนว่าตัวคุณอยากจะกลับมารักตัวเองมาก เพราะว่าปีปีที่ผ่านมาเนี่ย มันเหมือนช่วงเวลาแห่งการที่คุณเจอความสับสนในชีวิตเยอะมาก ต้องใช้คำนี้เลยนะว่าคุณคุณเจอความสับสนในชีวิตเยอะมากจริงๆ การโดนหักหลัง ความคือการถูกหักหลัง การถูกโกงนะคะคำโกหกนะคะ คือหลายสิ่งหลายอย่างเหล่านี้ คุณรู้สึกว่าคุณคุณไม่อยากจะอะไรกับใครอีกต่อไปแล้วอะคุณรู้สึกว่าการพึ่งพาใคร การไว้ใจใคร มันสุดท้ายแล้วมันทำให้คุณจะต้องกลับมาเจ็บปวด คุณเลยรู้สึกว่าเออคุณคุณต้องการที่จะกลับมารักตัวเองให้มันมากขึ้นนะคะ คุณรู้สึกเนี่ยคำนี้เลย ถูกหักหลัง ถูกทรยศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของงาน ทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์ มันมีโอกาสสูงที่ไอ้คนที่คุณคุณคิดถึงอยู่อ่ะ มันอาจจะเป็น part คนรักก็ได้ เขาอาจจะตัดขาดจากคุณไปแล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็ได้ แต่ในขณะเดียวกันตัวคุณเองอ่ะ ก็ยังรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนกับก็รู้แล้วล่ะว่ามันคงจะไม่ได้กลับมาเหมือนเดิม ดังนั้นคุณเลยต้องการในการที่จะกลับมาอยู่กับตัวเอง กลับมาอยู่ใน part ของการที่รักตัวเองให้มันมากขึ้นนะคะ อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากไพ่หนึ่งกองนี้นะคะ เล่าให้ฟังเพื่อเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาดู ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าการเริ่มต้นใหม่ของคุณในปีนี้มันจะเป็นยังไงบ้างล่ะคะ ในใบแรกเลยนะคะ คุณน่ะจะกลับมาอยู่ใน part ของการที่แบบมีความสุขกับตัวเองมากขึ้น ความสุขกับตัวเอง ความสุขกับคนรอบข้าง ว้าว ต้องใช้คำนี้เลยนะว่า ดูไพ่นะ อันนี้สับไพ่ตลอดทุกคนเห็นนะคะ จะเห็นได้เลยค่ะว่าไพ่สี่ไม้เท้า ไพ่หนึ่งไม้เท้า แล้วก็ราชินีถือไม้เท้า หมายความว่าอะไร หมายความว่าคือตัวคุณนะจะมีโอกาสได้จับงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่อะไรก็ตามที่มันเป็นคำว่าปัญหาคุณดูนะ ไพ่มันขึ้นเก้าไม้เท้าในในในช่วงเวลาที่ผ่านมาในช่วงที่แบบคุณเจอปัญหาเยอะๆอ่ะมันเป็นความเหนื่อยใจความสับสนคือแบบเวลาคนเรานะคะ เจอความผิดพลาดบางอย่างในชีวิตหรือเจอเรื่องแย่ๆนะ มันจะมีเรื่องซวยๆตามมาบานตะไทยเลยอ่ะคุณเหมือนโดนแบบน็อกเอาท์คาสนามอ่ะคือแบบเจอเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนั้นน่ะ จนคุณแบบ เหมือนแบบอยากจะตัดขาดทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วอยู่กับตัวเองอะเพราะคุณรู้สึกแบบบอบช้ำเหลือเกินเพราะฉะนั้นแล้วอะในตอนนี้เวลาเนี้ยกว่าที่คุณจะลุกขึ้นมาได้นะคะคุณกลับมาเหมือนกับตั้งสติได้มันต้องใช้เวลาซึ่งต้องบอกเลยว่าคุณจะอยู่ใน part ของการรักตัวเองและปล่อยวางคำแรกมันขึ้นมาเลยนะว่าคุณจะปล่อยวางคุณจะ chill กับชีวิตมากขึ้นยึดติดมากใช้คำนี้เลยนะคะว่ายึดติดมาก กลายเป็นตัวเองทุกข์เอง คุณวางแผนในชีวิตและทุ่มทุกอย่างเพื่อคนคนนี้ให้อยู่ในชีวิตของคุณเป็นยังไงคะ คุณแหลกสลายคุณไม่ได้รักตัวเองมากเพียงพอคุณถ่ายเทความรักของคุณที่มันมีน้อยอยู่แล้วอ่ะ คุณเอาไปให้คนอื่น คุณเหลืออะไรอ่ะไม่เหลืออะไร คุณวางอนาคตไว้ที่เขาวันนี้เวลานี้เขาทิ้งคุณไปคุณเหลืออะไรไม่เหลืออะไรแต่คนเรานะคะเมื่อมันอยู่ใน part ของการที่เราอ่ะ ต้องกลับมาอยู่กับตัวเองอ่ะ และการที่ยังมีลมหายใจนั่นคือข้อดีในชีวิตที่เราสามารถ restart และเริ่มต้นใหม่ได้ ขอให้คุณเข้าใจในข้อนี้เลยและณเวลานี้ตัวคุณนะอยู่ใน part ที่แบบโอเค ฉันจะรักตัวเองฉันจะมีความสุขกับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฉันคาดหวังอยากจะให้คนอื่นทำให้ย้ำคำนี้เลยนะมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองมีและสร้างด้วยตัวเองไม่ใช่คาดหวังให้คนอื่นเป็นอย่างที่ฉันต้องการ เพราะที่ผ่านมาคุณทุ่มเทมากไงทุ่มเทมากคาดว่าเขาจะรักคาดหวังว่าเขาจะรักคาดหวังว่าเขาจะสร้างอนาคตกับคุณ แล้ว ทุ่มให้เขาจนไม่เหลือให้ตัวเองไม่เหลือทางกลับอะไรใดๆให้ตัวเองเลยทีนี้คุณก็แหลกสลายไปเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อคุณได้รับบทเรียนนี้อ่ะมันเหมือนตบหน้าคุณแรงๆให้คุณตื่นขึ้นมามองความเป็นจริงว่าหากเราไม่เคารพตัวเองหากเราไม่รักตัวเองใครมันจะรักเรา อนาคตเป็นสิ่งที่เราสร้างด้วยตัวเองใครจะอยู่กับเราในอนาคตมันคืออีกเรื่องหนึ่งเพราะฉันพร้อมฉันมีทุกอย่างเนี่ยแหละค่ะคือคุณในเวอร์ชั่นใหม่ย้ำคำนี้เลยนะคุณในเวอร์ชั่นใหม่เป็นเวอร์ชั่นที่มีความสุขกับตัวเองมีความสุขกับสิ่งที่เป็นณปัจจุบันและไม่คิดอยากจะได้อะไรจากใครเพราะคุณทำมาด้วยตัวเองได้ เห็นไหมคะคุณล้มมาด้วยตัวเองการหักหลังการถูกทรยศการถูกโกงมันทำให้คุณเข้าใจแล้วว่าการพึ่งพาจากคนอื่นแม่งจอมปลอมใช้คำนี้เลยนะพึ่งพาจากคนอื่นมันจอมปลอมค่ะสร้างด้วยตัวเองอะ ทั้งภูมิใจและมั่นใจแน่ๆว่านี่คือของเราไม่มีใคร ที่จะดึงจากคุณไปได้นอกเหนือจากคุณประเคนให้เขาเอง เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะอยู่ใน part ของการที่แบบ ชีวิตใหม่เริ่มต้นใหม่นะคะแล้วกลับมาเนี่ยคุณมีโอกาสจับงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ชัดเจนตั้งแต่ช่วงเดือนเมษาพฤษภาเป็นต้นไปนะคะเตรียมตัวเลยงานค่อนข้างเยอะในปีนี้นะคะจัดสรรจัดเวลาให้ดีค่ะการเงินในปีนี้คุณจะกลับมาอยู่ใน part ของการฟื้นฟูตัวเองให้มันมากขึ้นปีที่แล้วนี่ย่อยยับเลยค่ะเห็นไหมคะสิบดาบนี่แสดงว่าโดนหักหลังถูกโกงคือแบบการเงินป่นปี้อ่ะในปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นในปีนี้คุณกลับมาฟื้นฟูค่ะแต่การกลับมาฟื้นฟูในที่นี้มันก็ต้องใช้เวลานิดนึงคุณจะกลับมานับหนึ่งใหม่โอ๊ยขอแสดงความยินดีด้วยเห็นอะไรไหมพอแบบว่า ประมาณต้นต้นปีอ่ะมันจะอยู่ใน part ของการแบบเด็กถือเหรียญใช่ไหมคะคือเริ่มต้นหางานหาเงินได้หลังจากช่วงประมาณแบบกลางปีเป็นต้นไปดูนะผลลัพธ์ในช่วงปลายปลายปีคุณจะมีโอกาสในการเก็บเงินแล้วก็มีเงินมากขึ้นนะคะโอ้โหโปรเจกต์ในหัวบานตะไทยบรรลัยเลยนะคะมันมีโปรเจกต์ในหัวเยอะมากนะคะที่คุณอยากทำคือพอคุณไม่ได้โฟกัสที่ใครคุณเอาความฝันและความตั้งใจอยากจะทำของตัวเองเป็นที่ตั้งอ่ะ คุณไม่ได้คาดหวังแล้วว่าเออใครจะอยู่กับฉันโอ้ใครจะมาสร้างอนาคตกับฉัน เพ้อเจ้อค่ะตื่น คุณตื่นแล้วตอนนี้คุณตื่นจากความเพ้อเจ้อเหล่านั้นแล้วว่าโอเคไม่มีใครมาสร้างให้ฉันฉันนี่แหละต้องสร้างชีวิตด้วยตัวเองนะคะพอคุณตื่นตรงจุดนั้นได้ คุณกลับมาทรงพลังที่สุด คุณจะอ่านเกมทุกอย่างออกคุณจะมองทุกอย่างด้วยตัวเองได้คือที่ผ่านมานะคุณจะแบบว่ากลัวว่าเอ้ยฉันไปคนเดียวฉันจะไปได้ไหมคนนู้นคนนี้เขาจะแบบเออฉันจะโอเคไหมโอ้โหคุณ คุณเก่ง พอถึงช่วงเวลาที่แบบมันไม่มีใครที่จะช่วยเหลือคุณน่ะคุณก็ทำทุกอย่างด้วยตัวเองได้คุณจะเจอตัวเองในเวอร์ชั่นที่มันเก่งขึ้นตัดสินใจทุกอย่างด้วยตัวเองได้นะคะ คือ การงานการเงินมันจะมีคำว่าการฟื้นฟูที่มันดีขึ้นโปรเจกต์เยอะมากที่อยากจะทำนะคะแต่ตัวคุณต้องบอกเลยค่ะว่าคุณอาจจะต้องจัดสรรเรื่องเวลานิดนึง ราชาถือถ้วยมาจ้ะ เด็กถือถ้วยมาจ้ะ อ่ะนอกจากเรื่องงานเรื่องเงินแล้วผู้ชายเออไม่ใช่ผู้ชายต้องใช้คำว่าตัวเลือก คิงและ เด็กถือถ้วยเนี่ยแสดงว่ามันจะเป็นคนสองสองวัยคนหนึ่งเป็นคนอายุมากกว่าอีกคนหนึ่งเป็นคนอายุน้อยกว่าเข้ามาให้คุณมีตัวเลือกโอ้ยไม่อยากจะเลือกใครแล้วชีวิตฉันอยากจะเอาแต่งานแต่ขอโทษนะคะคุณจะมีโอกาสในการที่คุณจะต้องเลือกนะคะเห็นไหมคะคือความเจ็บปวดที่ผ่านมามันทำให้คุณไม่อยากจะคาดหวังกับใครเมื่อจุดที่เราไม่ได้คาดหวัง มันมีแต่คนมาละมาคลั่งไคล้คุณ เนี่ยมาคลั่งไคล้คุณเข้ามาแบบอยากจะทรีตอยากจะจีบ อยากที่จะมีอนาคต พยายามในการที่จะทำให้คุณตบปากรับคำแล้วก็คบหากับเขามีอนาคตกับเขา คนที่ใช่จะมาในเวลาที่ใช่ค่ะ ตอนที่ไม่ใช่นะ พยายามแทบตายไม่ได้อะไรเลย พยายามแทบตายสุดท้ายได้อะไรคะ ความเสียใจ แต่คนที่ คนที่แบบใช่อ่ะ มันจะมาในเวลาที่มันใช่แล้วคุณไม่ต้องพยายามอะไรเลย เขาจะพยายามในการที่จะขอให้คุณเลือกเขา นั่นแหละ คุณจะได้เจอในปีนี้